กังเซนจูรี่ชื่อนี้มีแต่ทองลายสวยค่ะ คลิปนี้ผู้ชม request ข้อมือ 1 บาทความยาว 17 ถึง 17.5 มานะคะ เรามารับชมกันเลยค่ะ เริ่มกันด้วยขนาด 17 เซนติเมตรนะคะสำหรับเส้นแรกค่ะ แพรเบ้นห้อยจี้นะคะ เส้นที่ 2 ค่ะ ลายเปีย 8 เสา แบบที่ 3 ค่ะ มีนาแต่งตุ้ม ใส่แล้วน่ารักดีนะคะ แบบที่ 4 ค่ะ เบนซ์หัวเสือ แบบที่ 5 ค่ะ ผ่าหวายห้อยตุ้งติ้งถุงทอง แบบที่ 6 ค่ะ ลายเกล็ดมรกตแต่งกลางตุ้มมีนา ลายที่ 7 ค่ะ แนวแนวสุโขทัยหวานหวานน่ารักน่ารักกับตุ้มลงยาสีแดงนะคะ 1 บาทความยาว 17 ค่ะ กับลายรวงข้าวนะคะ ตัวนี้มากับตุ้งติ้งถุงทองด้วยนะคะ แบบที่ 9 ค่ะ ความยาว 17 เซนติเมตร ลายฟาโลนะคะ ตัวนี้เป็นแบบตันเสียด้วยนะคะ สวยมาก แบบที่ 10 ค่ะ ลายตันๆลงยาตุ้งติ้งหัวใจดาวค่ะ แบบที่ 11 ค่ะ 1 บาทความยาว 17 เซนติเมตร แบบที่ 12 ค่ะ โซ่หลุย 1 บาทความยาว 17 ค่ะ แบบที่ 13 ค่ะ สายเป็นลายถักเปียนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นลายดอกไม้และหัวใจค่ะ แบบที่ 14 ค่ะ 1 บาทความยาว 17 ค่ะ แบบที่ 15 ค่ะ ลายโซ่ฝรั่งตันความยาว 17 ค่ะ แบบที่ 16 ค่ะ ลายหนามทุเรียนค่ะ แบบที่ 18 ค่ะ ลายผ่าหวาย 17 เซนติเมตร แบบที่ 17 ค่ะ ลายโซ่ไขขนแมวค่ะ ความยาว 17 แบบที่ 18 ค่ะ ประคำแบบเงาค่ะ ความยาว 17 จ้า แบบที่ 19 ค่ะ โซ่ฝรั่งห้อยจี้หัวใจดาวน่ารักมากเลยนะคะ แบบที่ 20 ค่ะ สายลายเบ้นนะคะ ห้อยจี้ดาวหัวใจดอกไม้นะคะ แถมมีกระพวนลูกนี้มีเสียงด้วยนะคะ แบบที่ 21 ค่ะ น้ำหนัก 1 บาทความยาว 17 เซนติเมตรนะคะ ลายนี้ลายเป็นสายลายข้าวโพดห้อยตุ้งติ้งหัวใจและดาวค่ะ แบบที่ 23 ค่ะ 1 บาทความยาว 17 เซนติเมตรนะคะ ลายบิด 3 ชั้นห้อยตุ้งติ้งค่ะ ลายที่ 24 ค่ะ แพรเบนซ์ลายที่ 25 1 บาทความยาว 17 นะคะ เลดห้อยตุ้งติ้งริมตุ้งถุงทองค่ะ ลายที่ 26 ค่ะ บิด 3 ชั้นเงาตัดลายนะคะ ลายยอดฮิตอีก 1 ลายความยาว 17 ค่ะ ลายที่ 27 นะคะ ลายหัวใจค่ะ เป็นลักษณะคือเป็นแพรนิดนึงนะคะ สวยมากเงามากนะคะ เล่นไฟสุดๆเลย เวลาใส่ข้อมือก็ดูสวยงามมากๆเลยค่ะ ลายที่ 29 ค่ะ ลายเลสนะคะสำหรับเส้นนี้จะเหมือนแบบเป็นนำเลส2เส้นมาต่อคู่กันนะคะ แล้วก็บริเวณหัวขั้วตะขอนะคะ สวยมากๆเลยค่ะทำเป็นทรงแบบอาร์มด้วย นี่ค่ะ แบบที่ 30 ค่ะสำหรับสร้อยข้อมือ 1 บาทนะคะ ความยาว 17 นะคะ ตัวนี้เป็นเลสจริงใจทับลายแล้วก็ตัดเงาในตัวด้วยค่ะ แบบที่ 31 กันแล้วนะคะสำหรับลายบิดนูนค่ะ ความยาว 17 เช่นเดิมนะคะ ลายเรียบๆแบบนี้ใส่ได้ทั้งคุณผู้ชายแล้วก็คุณผู้หญิงด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะสร้อยข้อมือ 1 บาทความยาว 17 นะคะ ลายเลสฟาโลค่ะ นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ อย่าพลาดกันเลยนะคะ ถ้าชอบรีวิวของทางร้านนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็จะไม่พลาดลวดลายสวยๆของเรากันนะคะ สวัสดีค่ะ